ช้ามากเลยนะสะบัดเออหล่อนแล้วยังไงสะบัดมาเจอกันหน่อยเจอกันหน่อยอะไรสาบเลยอืมสาบไปก่อนแล้วยังไงคิดว่าฉันตามไม่ทันเหรอจะโอ้โห ตัวหลักมาอยู่ไกลมากโอ้โหวิ่งแบบนี้ก็ตาย Hi สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้เนี่ยเราก็จะกลับมากับการเล่นเกม Identity V อีกแล้วนะวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นแก้มือโทมิเอะอีกครั้งหนึ่งเนาะหลังจากที่ครั้งที่แล้วเนี่ยที่ฉันรีวิว skin โทมิเอะไปนะฉันก็เล่น มันไม่ชนะนั่นเองนะเออใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยก็อย่าลืมเข้าไปดูกันด้วยนะเออว่าแบบ เออมันเป็นยังไงเออซึ่งวันนี้เราก็จะมาทำภารกิจเก็บสีนั่นเองนะเราจะเก็บสีเท่านั้นนะเออไม่เก็บสี ไม่ลง เออ เกิดแล้วนะกับด่านโรงพยาบาลพระหฤทัยที่เรารักนั่นเองเออเดี๋ยวเราเดินหาคนกันก่อนดีกว่าฉันคิดว่าด้านหน้าเนี่ยน่าจะมีอยู่หนึ่งคนนะแต่อีตัวลูกของเราก็ยังไม่เดินสักทีเลยนะเออไม่ดูเหมือนกันว่ามันจะเดินตอนไหนนะ ยังไงเอ่ยนะเว้ยหูขึ้นแล้วนะคาดว่าอยู่ในโรงพยาบาลตัวนี้หรือเปล่าแต่ว่าไม่สนใจนะตรงนี้มีไหมเอ่ยอ้าวมีหนึ่งคนนะน้องเอ็ดก้า สวัสดีจ้าเดี๋ยวสาบรอเลยเอาไว้สัก ตรงนี้ละกันนะดักน้องเนาะเออมา สู้กันหน่อยสู้กันหน่อยนะยังไงอยู่ไหนเอ่ยเอาหนูลูกแบบนี้ก็เจอกันหน่อยเอาเอาไม่โดนไม่โดนกับแบบนี้ก็โดนเออใช้ใช้ไปก่อนนะเออ แล้วยังไงตรงนี้ว่างมาเลยจ้าอีดอกปุกกี้ ตอนนี้ส่งน้องปุกกี้ไปสู้นะคะเออเลิศมาน้องปุกกี้งับขาเรียบร้อยมา เดี๋ยวเราตามกันไปเลยนะยังไงตรงนี้มีวาร์ปนางเก๋แล้วไงจ้าฉันข้ามได้จ้า แล้วยังไงยังไงโอ้ยมามามาเร็วๆนางตัวหลักโอ้โหเดินช้ามากเลยนะสะบัดเออลมแล้วหนึ่ง มาเลิศรอบนี้ได้คนแรกเร็วมากเลยนะเดี๋ยวเราเอาเก้าอี้ก็อยู่ไกลมากเลยนะเดี๋ยวไปไว้ฝั่งนู้นเนาะ โอเคเดี๋ยวสลับเป็นตัวแม่ก่อนนะจะให้ตัวลูกมันเดินเร็วๆเนาะเออ มาแล้วก็มาเลยจ้ามาวาง นี่อุ๊ยรอบนี้รู้สึกเล่นเซียนมากยิ่งขึ้นนะทุกคนเออก็ ฝึกมาอย่างช่ำชองแล้วนั่นเองนะเออ แล้วก็ทราบเลยจะเอาไว้ด้านหลังตรงนี้เนาะมีคนแซวว่าฉันให้คนอื่นเล่นให้ไม่ได้ให้คนอื่นเล่นให้นะอันนี้ฉันอัดด้วยตัวเองเด้อไม่ได้ให้ ไอ ดี ใครเล่นนะเออห่วง <laughs> มีคนที่ห่วง ไอ ดี ตัวเองมากนะดังนั้น ฉันเล่นคนเดียวจ้ะเออนางเก๋เจอกันหน่อยเจอกันหน่อยแล้วยังไงตอนนี้สลับเป็นตัวหลักด่วนแล้วยังไงสะบัดตีเออ ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับคนเล่น hunter เนาะเวลาเซอร์เขา เออวิ่งซ้อนกันอะไรเงี้ยให้ใช้เทคนิคสะบัดตีนั่นเองนะอาจจะโดน ซึ่งฉันก็ใช้ประจำนั่นเอง แล้วยังไงด้านหน้ามีนักโทษนักสำรวจแร่เออเอายังไง เอาหนูโอ้โหตอนนี้คือไม่รู้ว่าใครจะมาช่วยอะไรเลยนะ ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยอ้าวแล้วนักสำรวจแร่มาช่วยนะแบบนี้ก็เจอฉันสาบหน่อยแบบนี้ลูกงูเต็มบ้านเต็มเมืองแน่เออ แล้วยังไงเอาอันนี้สู้เออเอาไม่โดนไม่โดนโอ๊ยไปตีโดนเก้าอี้อีก ยังไงอ้าวไม่ช่วยเหรอจ๊ะเอาไม่ช่วยสักทีแบบนี้ก็ตายเออเพื่อนหนูก็ตายนะลูกแล้วยังไงอะไรจะมาวางแม่เหล็กเหรอโอ๊ยจะวางวางแม่เหล็กเหรอเออกลับบ้านเก่าไปก่อนอีหนู แล้วยังไงไม่กลับมาแล้วใช่ไหม มามาเลยนาง เอ็ดก้า บินเป็นคนแรกเลยจ้าแล้วเครื่องเหลือสามเครื่องมา ยังดียังดี รอบนี้เนี่ยมาอีปุกกี้ไปต่อเลย เออเลิศนะทุกคนใครที่เล่นแม่งูก็อย่าลืมเอาหมามานะเออปกติฉันเล่นฉันลืมเปลี่ยนตลอดเลยแล้วฉันก็กลายเป็นเอาแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอาบลิงมาแล้วมันแบบไม่ค่อยได้ประสิทธิภาพเท่าไหร่เออ แล้ววาร์ปนางเกตตรงนี้พังก่อนนะโอ้ยไม่เลิศไม่เลิศ แล้วยังไงนางนักสำรวจแร่ไปไหนละ อยู่ตรงนั้นเหรอจ๊ะหนูโลกกลับมาก่อนโอ้โหเดี๋ยววางมาอีกตัวหนึ่งก่อนนะเออ ไปเลย ปุกกี้เออเราจะเรียกนะว่าปุกกี้นะ ปุกกี้คือชื่อหมาตัวแรกของฉันนั่นเองนะเออเด้อโดนไปก่อนนะอีหนู แล้วยังไงโอ้โหคือ อยู่ไกลมาก นางนี่คือวิ่งฉีกอลังการมากเลยนะเอาแล้วตรงนี้มีวาร์ปนางเก๋อีกโอ้โห มาเจอกันหน่อยเจอกันหน่อยอะไรสาบเลยอืมสาบไปก่อนแล้วยังไงคิดว่าฉันตามไม่ทันเหรอจ๊ะโอ้โห ตัวหลักกูอยู่ไกลมากโอ้โหแล้วอย่างนี้ตามทันยังไงเนี่ยชิบหายแล้วไปไหนกันหมดเอออยู่ตรงนี้โอเคมา เออเราไม่ปั่นกันด้วยนะเลิศเลยเลิศเลยแบบนี้คิดว่าจะน่าจะไล่ทันเนาะเออมาเดี๋ยวไล่ตัวนี้ไล่ยาวๆเลยแล้วกันนะยังไงยังไงอุ้ยโดนเลิศเป็นไงล่ะโดนไปแล้วหนึ่ง มาเดี๋ยวเรารีบวิ่งไปหานางกันเลยนะอยู่ไหนและลมตรงไหนตรงนี้เออ เราล่างตัวหลักฉันอยู่ไหนเนี่ยโอ้โห เดินมาเร็วๆอีหนูโลกแหมไม่เดินมาสักทีนะตลกเกิน มาเดินมาสักทีนะมา โดนนั่งเป็นคนที่สองเลยนะเออมานั่งตัวนี้แหละเก้าอี้โล่งๆแบบนี้ บอกเลยว่าฟินนะอืมเดี๋ยวก็สาบไปอีกหนึ่ง เลิศตอนนี้มีลูกงูอยู่สองตัวแล้วยังไงตรงนี้มีใครไหมเอ่ย ไม่มีนั่นเองนะอ้าวแล้วฉันเห็นเงาคนที่จะมาช่วยเป็นนางเก๋เออโดนไปหนึ่งแล้วยังไงวิ่งแบบนี้ก็ตายเออ วิ่งอะไรของหนูโลกเออมา มันโดนเป็นเฟสที่สองเลยนะแล้วนางเก๋ก็มาช่วยไม่ได้แล้วรอบนี้นักโทษมาช่วยแน่นอนแล้วฝั่งนู้น ฝั่งนู้นอึสอึสนะยังไงเออเดี๋ยวเอามาดักดักไว้ก่อนเอาเนอะเห็นนางเก๋มันอะไรมันจุนจ้านเหลือเกินนะแบบนี้ปุกกี้ไปลูก มา ไปขบมันเลยอ่าแล้ว โอ้โหนะข้ามไปฝั่งนู้นแล้วนะแล้วแบบนี้จะกัดทันไหมเนี่ย แต่ไม่เป็นไร ยังไงยังไงข้ามไปข้ามมาเหรอฮะข้ามไปข้ามมาเหรอจ๊ะอ่าแล้วข้ามไปฝั่งนู้นแล้วนะแบบนี้เจอกันหน่อยเจอกันหน่อยเออเกือบกัดไม่ทันแล้วนะเออแต่ว่าแต่ว่านักโทษมาช่วยนักโทษมาช่วยเออรีบตีไปก่อนอุ้ยแล้วนางสมุนแรกใกล้ตายแล้วนะรู้งี้รออีกนิดนึงดีกว่าอ้าวแต่ว่า <laughs> ก็ตายอยู่ดีนั่นเองนะแล้วยังไงรอบนี้เครื่องเหลือเครื่องเดียวกับ นักโทษแล้วก็นางเก๋ที่เจ็บอยู่นะอืมรอบนี้ไม่ปล่อยแน่นอนการันตีเก็บสี่ของเราใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วนะแล้วยังไงเอ่ยฮิวอยู่แถวนี้เหรอจ๊ะฮิวก็อยู่แถวนี้หรอ ปุกกี้ไปกัดมันเราเออ นักโทษโดนแล้วหนึ่งมาเจอกันหน่อยเจอกันหน่อย ยังไงยังไงอ่ะเอาข้ามไปข้ามมาตรงนี้เหรอโอ้โหตีทะลุหน้าต่างได้ด้วยตลกเกินมา แล้วนางเก๋ฉันคิดอย่าคิดว่าฉันไม่เห็นหล่อนนะอยู่ตรงนี้เหรอเอาแล้วยืนมอบหรอเออเลย ว้าวรอบนี้การันตีเก็บสี่ เลิศเลยนะก็คือฝีมือมีความพัฒนาอัปเกรดขึ้นมานั่นเองนะเออ อ่ะก็เป็นยังไงบ้างทุกคนกับการเล่นแม่งูใน skin โทมิเอะของชินนะเออรอบเนี้ยก็รอบนี้เนี่ยก็มาเก็บสีให้ทุกคนดูนั่นเองนะเออเว้ยคนรู้กันเล่นได้ไงเนี่ยเออตลกเกิน ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ฉันด้วยนะทุกคนไว้เรามาเจอกันในคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย